ใครก็ตามเชื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระเยซูทรงล้างบาปของเราโดยถูกตรึงไม้กางเขน แล้วเนื่องจากพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ใครก็ตามเชื่อพระเยซูคนนั้นก็เป็นขึ้นจากตายเหมือนพระเยซู อาเมน Merry Christmas ขอให้ชาวไทยทุกท่านที่กำลังรับเทศกาลคริสต์มาสมีความสุขมาก โดยรู้ว่าคริสต์มาสคือเป็นวันอะไร เราทำให้รู้สึกตื่นเต้นและดีใจ หากเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูที่ได้ทรงบังเกิด ก็เพียงแต่ตื่นเต้นชั่วคราว แล้วเมื่อผ่านเทศกาลไปแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม คิดว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลต่างๆเท่านั้นเอง หวังว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ หากฟังพระวจนะของวันนี้ เราคงจะได้พระคุณ ซึ่งไม่ลืมทางชีวิต เพราะว่าประสูติของพระเยซูนั้นไม่ใช่ข่าวดีเฉยๆ เป็นข่าวดีแห่งความยินดีอย่างยิ่งนะครับ พูดภาษาอังกฤษคือ Good News of Great Joy ซึ่งหากเราได้ยินข่าวดีนี้ ไม่ลืมทางชีวิตโดยมีความสุขตลอดไป หวังว่าท่านทั้งหลายเป็นคนเช่นนั้นนะครับ และขออนุญาตแนะนำการนมัสการสัปดาห์ที่จะถึงนี้คือวันที่สิบห้าวันอาทิตย์นี้ คริสตจักร ยู บี เอฟ เราจะจัดการนมัสการพิเศษเนื่องในโอกาสคริสต์มาส มีคำเทศที่เต็มเปี่ยมพระคุณโดยอาจารย์มงคลและมี worship program ต่างๆ หลังจากนั้นเราจะทานอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ หวังว่าเปิดใจและเข้าร่วมนมัสการนี้ด้วยกันนะครับ หัวข้อพระวจนะของสัปดาห์นี้คือประสูติของพระเยซูคือข่าวดีแห่งความยินดีอย่างยิ่ง ข้อจดจำนั้นลูกาบทที่สองข้อที่สิบ สิบเอ็ด ทูตสวรรค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด พระเยซูทรงเสด็จมาบังเกิดเมืองไหนครับ ตอนนี้คนไทยก็ฉลาดมากนะครับ ก็รู้เรื่องที่มากเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ถูกต้องนะครับ เป็นเมืองเบธเลเฮม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของกษัตริย์ดาวิด ตามพระสัญญาของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดคือพระเยซูคริสต์จะบังเกิดเมืองเบธเลเฮมนะครับ ตอนนั้นผู้ที่รู้เรื่องประสูติของพระเยซูนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ ยกเว้นพวกโหราจารย์ที่เราได้ยินสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้ที่ยังมาเยี่ยมพ ระกุมารพระเยซูก็มีอีกกลุ่มหนึ่งพวกเขานั้นคือใครนะครับถูกต้องนะครับเป็นผู้เลี้ยงแกะนั่นเองเมื่อพระเยซูทรงบังเกิดพวกเขาทำอะไรอยู่พวกเขาอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืนตอนนั้น มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขาพวกเขาตกใจหมดเลยนะครับตอนนั้นทูตสวรรค์ประกาศข่าวดีให้แก่พวกผู้เลี้ยงแกะซึ่งเมื่อกี้เราได้ฟังแล้วใช่ไหมครับเนื้อหาเมสเซจของทูตสวรรค์นั้นคือเกี่ยวกับประสูติของพระเยซูนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวดีแห่งความยินดีอย่างยิ่ง ที่ไปถึงมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับไม่ใช่คนอิสราเอลเท่านั้นเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนในโลกนี้ประสูติของพระเยซูนั้นไม่ใช่ข่าวดีจืดๆนะครับเป็นข่าวดีมากนะครับคือภาษาอังกฤษนั้นคือข่าวดีที่ great joy นะครับคือ good news of great joy นะครับในโลกนี้ข่าวแบบนี้ไม่มีเลยนะครับเราฟังข่าวทุกวันทุกวันทำให้เราเศร้าไม่ว่าจะเป็นข่าวสงครามข่าวน้ำท่วมข่าวอาชญากรรมต่างๆนะครับ ข่าวดีอย่างยิ่งหาไม่ได้นะครับนอกจากนี้แม้ว่าประเทศแห่งนี้ข่าวดี แต่ในเวลาเดียวกันประเทศอื่นนั้นก็เป็นข่าวร้ายก็ได้นะครับไม่ใช่เป็นข่าวดีที่ไปถึงทุกคนมันไม่มีเลยนะครับแต่ทูตสวรรค์บอกว่าประสูติของพระเยซูเป็น Good news of great joy ที่มาถึงทุกคนในโลกนี้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่ช่วย ชีวิตเราจากความบาปและความตาย ทำให้เราอิสระจากความบาปและได้ความหวังอันมีชีวิต ซึ่ง living hope นะครับใครก็ตามเชื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระเยซูทรงล้างบาปของเราโดยถูกตรึงไม้กางเขน แล้วเนื่องจากพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายใครก็ตามเชื่อพระเยซูคนนั้นก็เป็นขึ้นจากตายเหมือนพระเยซูอาเมนเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นประสูติของพระเยซูเป็นข่าวดียิ่งใหญ่และไม่ใช่คนไทยเท่านั้นชาวโลกทุกคนก็ยินดีเทศกาลนี้โดยระลึกถึงพระคุณของพระเยซูที่ได้ทรงช่วยชีวิตเราจากความบาปและความตายซึ่งเป็นปัญหาหลักของมนุษย์ทั้งหลายมนุษย์เราทุกคนเป็นคนบาปนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษมนุษย์ทั้งหลายคืออาดัมทำบาปเราตกเป็นทาสของความบาปและค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตายทำให้ทุกคนต้องตายและตกนรกเสียเพราะฉะนั้นเท่าที่เรายังเป็นทาสของความบาปและอยู่ภายใต้อำนาจของความตาย ชีวิตของเราก็ไม่มี great joy นะครับแม้ว่ามนุษย์เราแสวงหาความเพลิดเพลินชั่วคราวแต่ในที่สุดรู้สึกเศร้านะครับเพราะว่าเรายังเป็นทาสของความบาปและต้องตายอยู่ภายใต้ความว่างเปล่านะครับ ใครจะช่วยเราจากสถานการณ์อย่างนี้ใช่ครับเพียงแต่พระเยซูผู้เดียวเท่านั้นนะครับซึ่งได้ทรงเสด็จมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์สามารถช่วยเราให้รอดจากความบาปและความตาย ให้เราได้ชีวิตนิรันดร์ โดยถูกตรึงไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายอาเมน ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าที่ได้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวเพื่อช่วยชีวิตของเราทั้งหลายก่อนที่จะพบพระเยซูผมเป็น คนอ่อนแอมากและตกเป็นทาสของความบาปตอนนั้นผมไม่ทราบว่าชีวิตของผมอึดอัดและไม่รู้สึกแฮปปี้เพราะอะไรแต่ที่หลังผมเริ่มเรียนพระคัมภีร์ผมเพิ่งทราบว่าตนเองเป็นทาสของความบาปก็เลยติดตามความบาปตาหนาเนื้อนางเรื่อยๆแต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูจะทำให้เราเป็นไทยจากเป็นทาสของความบาปและพระเยซูทำอย่างนั้นได้เพราะว่าพระเยซูไถ่บาปเราโดยถูกตรึงไม้กางเขนผมรู้สึกขอบคุณพระเยซูมากแล้วก็ตั้งใจติดตามพระเยซูตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาชีวิตของผมก็เปี่ยมความยินดีและความหวังอันมีชีวิตแล้วก็ตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ชาวไทยด้วยซึ่งผู้ที่ยังไม่ได้ฟังข่าวดีนี้เป็นจำนวนเยอะมากนะครับก็เลยทำบาปตาหนาเนื้อนางและการกราบไหว้รูปเคารพอยู่ ผู้ที่กระทำอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ เชิญผู้ที่ฟังทีวีข่าวประเสริฐนี้เปิดใจและเชื่อพระเยซู แล้วได้ชีวิตนิรันดร์ ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายสามารถดำรงชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีในที่สุดก็สามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้อาเมน